ราชมงคลทูลใส่เกล้า พระกรุณา สุวรรณภูมิทุกแหล่งล่าแซ่ซอง เฉลิมพระชนพรรษา อยู่ยิ่งยืนยาว พระเกียรติท้าเกิดกล้อง เรื่องลือระบือไกล พระบาททรงเหยียบย่างทั่วถิ่น สมเด็จดุจน้ำที่หลั่งรินทั่วล่า พระเจ้ายิ่งธรณินสถิตทั่วแดนไทย อยู่หัวบุญไพร่ฟ้าเหล่าข้าฝ่าพระบาท ห้ามงคลชนทั่วฟ้า ทิศสถาน ธันวาเยี่ยมวิมานผ่านพ้น มหาเทวาบันดาล บดินทร์อยู่คู่กับกัน ราชาภักดีทน เทิดไทยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ